โอ้ขากลับแล้วครับลุย adventure adventure โอ้ไปแล้วครับ adventure ครับ วันที่2ครับของการหัดจักรยานของกอหญ้าที่เอาล้อค้ำขึ้นนะครับล้อค้ำขึ้นนิดหน่อย ปรากฏว่าวันนี้น่าจะเกือบจะโอเคนะวันนี้นะเลยอย่าเอียงสิล่ะเนี่ยล้อมันค้ำอยู่นั่น ได้แล้วได้แล้วไปเลยเงาเลยได้แล้วไม่ นี่ไม่ค้ำแล้วบ่ค้ำแล้วไปเลย ได้เลยเว้ยโอ้ โอ้ได้แล้วได้แล้วไม่นิ่งนิดให้ได้เลย โอ้ได้อยู่แต่ต้องใส่ล้อค้ำจังหน่อยเนี่ยเอาตั้งลำได้แล้ว เอาตั้งลำได้แล้วตั้งลำได้แล้วไปเลยแบบนี้โอ้ย ปั่นไปเร็ว ปั่นไปเลยได้แล้วตอนนั้นล้อไม่ติดดินแล้วน่ะโอ้ แต่สายหน่อยครับโอ้ได้แล้วเว้ย เก่งตัวนี้ หัด2 วันเองเนี่ย ขึ้นครับเมื่อวาน มาดูครับว่าจะเป็นยังไง
ไปล้างมือ
ไปฮะล้างกับยายไป
ไม่ฉันจะล้างไปแล้ว
เอาไหม ไปเลยไปเลยได้นิดหน่อยฮะ ไปเลยได้แล้วโอ้บดิดวิดดินเหรอล้อไม่ ล้อไปแล้วครับไม่ได้แล้วไม่ติดดินเลยนะครับ โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้เลยนี่ทำไม เอาออกตัวใหม่ไป โอ้ยไม่เป็นไรเหมือนเมื่อกี้นี่ได้อยู่ ทำไมเบิ้ง นี่ได้โอ้ยกี่สิได้เราได้บ้างหันเอาล่อมึง ไปเลยแม่ปั่นเลย เอาไปเลยนั่นได้แล้วนี่ตัวนี้ได้เว้ยไปเลยอันนี้ได้นี่เอาแบบนี้ได้ผ่าน
พี่กอหญ้าพี่กอหญ้า
ใจเย็น ขาขึ้นได้ดีติล่ะเขาเลี้ยวดอกไป ไปเลย แห้งๆ แรงๆก่อน <laughs> แรงๆเลย
มาแม่จะดูนะ ดันมาเลย
แห้งๆตี เอาขึ้นใหม่แห้งๆไปเลย
ไปเลย
ไปเลย <laughs> ไปอย่างทั้งนั้น ไปไหมลูกไปรอมึง ปั่นให้มันเทเดียวไหมปิดไปเลย แรง ปั่นแห้งๆมาทีเดียวเลย เออไปนะเออได้แล้วจ้ะนะเอาล้อออกแล้วนะครับ เออเอาล้อออกแล้วไปนู่นแล้วเอาล้อออกแล้ว
โอ้เลี้ยวไปผู้เดียวเลยแบบนี้เอา
มันกินอย่างนี้
ได้ไหม
ไปเลย
มีนะ หนูได้กางเกงใน
ไป
ใส่กางเกงในของตัวเอง รถไหลพี่รถไหลรถไหล ไม่ช่วยไหน เจอแล้ว ไหน
โอ้ขากลับแล้วครับลุย adventure adventure โอ้ไปแล้วครับ adventure ครับ โอ้โหลุยน้ำนะครับลุยน้ำโอ้ไปแล้วเนาะ นี่เป็นอะไรนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยไป อยากเมื่อบ้านหรือเปล่านี่มา จะไข่เรียนให้ดี
ยัง
เฮ็ดหยัง
เห็ดพ่อ
เฮ็ดหยังนะ
หนูจะกินพ่อ
เอ้ยมากินกันได้ไง
หนูอยากกินอ้วยยา หนูอยากกินท่อง